มื้อนี้อยู่ไสพี่
มื้อนี้เฮาอยู่สะพานมูลครับ แม่น้ำมูลมาตกปลาครับหลังจากที่ห่างหายไปโดน
<laughs> ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวตกปลายังคือบ่พร้อมเบ็ด
ลืมลืม
สายเบ็ดก็ยังขาดอยู่เลยนี่
ลืมกำลังต่อครับกำลังต่อ
อ่ะ ถาสร้างลาผู้เดียวนี่แหละใส่พุ่นละครับ
ฝุ่นแลนองค์บังใหม่ๆเสือสีแดง น้องโดเรมอน
<laughs> ไปบ่ไปบ่ ไปน้ำใหม่บ่ไปขึ้นเรือเดี๋ยวถาสร้างลาข้าวหนึ่งครับเรือที่เราจะเอาออก ลำสีน้ำเงินนี่แหละตอนนี้ผมกับพี่ละ เดี๋ยวพายเหือออกมาแล้วทั้งสองคนเนาะครับก็บ่เคยพายเหือมาก่อน <laughs> แต่เฮาก็ออกมูลเลย เฮาบ่สนใจเฮาออกมูลเลยเฮาอยากเฮาอยากตกปลาเนาะ เออช่วงนี้โควิดเนาะบ่มีเวียกเนาะ
คนคนมันเยี่ยวไอ้บ้าน ไกล แต่ตอนนี้เรือมันบ่เลี้ยวให้เฮานี่ เลี้ยว
เออนั่นแหละพี่สะบัดออกข้างนอก
เลี้ยว นี่นี่แหละ ตีเบ็ดนะครับเขาให้ตีลงน้ำนะครับแต่ว่าสร้างต่ำตีเขาป้านะครับ คุณครับ ดึงไปเรื่อยแล้วหนูไปมันเอง ตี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 เหยื่อตีเขาป้า เห็นว่าอะไร มันมีปลาจิบไหม มิดอีหลีว่าสงสัยพวกเสี้ยนเสี้ยนจะว่าไปเบิดแล้วล่ะ เห็นไหม โอ้ยบ่ต้องห่วงซ้ายเนี่ยโหด มันมีแต่ปลาพวกปลากระดีไปเห็นไหมพี่มันมีพวกปลาลายเหยื่อ อ่ะดึงเขาเลย ดึงเขา ระวังระวังมันดีใส่ของนี่แหละ ดึง ดึงเขา
มันสิดีดผมอยากมันดีดเว้ย
นี่ครับนี่ครับนี่นะครับอยู่นี่นะอยู่นี่นะ
พี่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 
ฮะ
ให้เขาไปเอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเลยมันไม่ดีด นี่นะครับเหยื่อนะครับเดี๋ยวเห็นว่าครับเห็นว่า ค่อยๆหมุนเขาหมุนเขาแล้วก็ดึงอีกดึงอีกดึงอีก เคลียร์ใหม่เคลียร์เดียว เห็นว่าเนาะเห็นว่า
พี่ อุ้ยทายอย่างเดียวเลยเออพอดีแหละหันหัวออก
มาทำกันสองคนว่ามันสิเก่งก่อนนะครับห่าวครับห่าวว่ามันห่าวได้ห่าว ปวดได้บ่ป่ะเนี่ยย่างเขาปวดเอา ใหญ่ห้อยางดูด้วยห้อยางเขาตก ตอนนี้เลือกอะไรเขาปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ จริงๆเข้าไปตั้งใจมาตกปลานะครับ เขาพากันมานั่งรถมานั่งเรือเที่ยวครับชมวิว รอบๆเมืองโขงเจียมนะครับเบิ่งว่างามส่ำใดครับเห็นบ่สิมีคนนั่งนั่งอยู่เทิงตอไม้ครับจอบยิงปลาอยู่ครับ นะครับ นะครับ ครับ สร้างต่ำกับว่าเฮ็ดหยังนะครับ ตอบแชทสาวครับ
ตอบแชตสาวครับ
นะครับ นั่งอยู่นะครับ
เอาคือบ่พาย
อ๋อ
โอ้ย สร้างละ
ค่าตอบแชทสาวอยู่นะครับว่าพายเรือครับ เข้าไปแถวผลวงเฮา เดี๋ยว เดี๋ยวผมพายเรือก่อนนะครับ